ถ้าออกกำลังกายบ่อยๆ จนฟิต เซ็กจะฟิตขึ้นจัดขึ้นจริงหรือเปล่าคะคุณหมอ
ร่างกายฟิตจิตใจฟิต sexฟิตค่ะ สามอย่างนี้มันเป็นสามเหลี่ยมนะคะ
<chuckles> ค่ะ
ซึ่งโยงไปถึงกัน โยงไปโยงมาก็คือสุขภาพกาย สุขภาพใจ
อืม
สุขภาพทางเพศนะคะ ก็จะโยงไปมาถึงกัน แต่ว่าอาจจะมีข้อจำกัดนะคะ อย่างเช่นวัย นะคะ อายุมากขึ้นก็อาจจะทำให้ทุกอย่างลดลงนะคะ
ค่ะ
สุขภาพกาย สุขภาพใจ และสุขภาพทางเพศอาจจะ แย่ลงไปบ้างนะคะ จริงๆแล้วอายุมากไม่ควรจะทำให้สุขภาพเหล่านี้ แย่ลงนะคะ อาจจะมีแย่บ้าง แต่การออกกำลังกาย จะฟื้นฟูสิ่งเหล่านี้นะคะ จะเห็นว่าเมื่อไหร่อ้วน เราแนะนำออกกำลังกาย
อืม
เมื่อไหร่เครียด ออกกำลังกายนะคะ เมื่อไหร่ที่ไม่แข็งแรงนะคะ ก็มีท่าออกกำลังกายต่างๆนะคะ เช่น
ค่ะ
เจ็บเข่าก็หลังจากที่รักษาเรื่องเจ็บแล้ว ก็กายบริหารเฉพาะส่วนเจ็บตะโพกต่างๆนะคะ ดังนั้นการออกกำลังกายเนี่ยเป็นเคล็ดลับ ของการทำให้สุขภาพดีและทำให้อ่อนเยาว์ด้วยนะคะ วันนี้ชวลีไป
ค่ะ
ทำธุระ ก็นะคะ จริงๆแล้วก็คือทำธุระงานสีดำ แต่คนที่ไปทอดผ้ากัน
ค่ะ
พบว่าอายุสูงอายุแต่ปลีน่องนี่แข็งโป๊กๆเลยเห็นเลยนะคะ
โอ้
คุณผู้หญิง ชัดเลยว่าต้องเป็นผู้นำเต้นแอโรบิก หรือเป็นทีมแอโรบิกทั้งหลาย
<chuckles>
<laughs> จากการดูแค่ดูน่องอย่างเดียวนะคะ ดูน่องดูขาเนี่ย เราจะเห็นเลยว่าโอ้มันฟิตเปรี้ยเลย บางทีเราไปวิ่งน้องต่าง เราดูน่องคนข้างหน้าเรารู้เลยว่าคนนี้โอ้ต้องวิ่งวันนึงเป็นชั่วโมงแน่นอนนะคะ
ค่ะ
ก็คือน่องเป็นปลีที่สวยงาม แทบจะไม่มีไขมันเลยนะคะ ดังนั้นการออกกำลังกายเป็นเคล็ดลับของความเยาว์วัยและความแข็งแรงนะคะ
ค่ะออกกำลังกายยิ่งดี
รวมถึงสุขภาพทางเพศด้วย
อา
ค่ะ
รักคืออะไร